สวัสดีครับอยู่ผม 9Pachara นะครับเขาวันนี้อยู่เกมใหม่ ในค่ายไลน์ชื่อว่าเกม LINE Idol Ranger กันนะครับ โอเคครับในวันนี้ก็วันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ ที่ตัวเกมบอกว่าจะเปิดตัวภายในวันนี้ ในเวลาเที่ยงแต่ผมเข้าเกมมาตอนนี้ 10 โมงนะครับ เกมก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เรามาดูกันตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ อย่างแรกจะเป็นการคุยกับดร.ลีโอนาร์ดนะครับ แล้วก็จะคุยกับคิงลีโอนาร์ดส่วนก็ คุยกับคนในแบบ feel เหมือนราชวังครับว่าทางซ้ายของผม ก็ ราชวังนี้เริ่มต้นด้วยการมีบาวนะ มีซัลลี่เป็นป้อมอยู่ข้างบนครับนี่ครับจะมี question นะครับ อันนี้ที่เรารับได้ ทีนี้ก็เขาบอกว่าให้เราโจมตีถึง damage level 10นะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมครับในการเล่นเกมนี้ก็มาลองดูกันว่า เราก็ทำตามมันบอกไปเลยนะครับ อัพไปจนถึงเลเวล10นะ ตามที่เขาบอก นี่เป็นการโจมตีครับ เหมือนค่ายเป็นเกมค่ายไลน์เกมใหม่นะครับที่เปิดตัวมา วันนี้วันแรกเลย เป็นแต่ตัวละครก็เอามาจากไลน์เจอร์ส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่า ตัวบาวแต่ตัวศัตรูก็ ครั้งแรกเลยนะ เอาเป็นการไล่ตีแบบ เรียกอะไรเดินทางเป็น step step ไปนะครับแล้วก็เราก็มาอัพตัวละครของเราเพื่อมาต่อสู้กับ ศัตรูหรือ monster ในแต่ละด่านนะ พอถึงด่านนี้ทำไมหยุดล่ะ เขาว่า get HP to level 10อ๋อมี skill ด้วยนะของเจ้าตัวบาวนี้นะ ผมเพิ่มเลเวลของ HP แล้วก็เพิ่มมาครับ เกมกำลังงงนะ ตัวเกมแบบค้างๆไงไม่รู้อาจจะเป็นแบบว่า เปิดเซิร์ฟขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มการรี cooldown เลือดนะครับถึงเลเวล10ก็อัพไปก่อนเลย ผมได้ของตาม quest ที่มันให้นะครับ Defense ก็อัพขึ้นมาอีกครับ แล้วก็ผ่านด่านรวยนะ กดรับภารกิจไปเลยตรงนี้ มุมล่างขวา ผมก็ยังงงเกมเลยเนี่ย เดี๋ยวไปขออนุญาต ลดเสียงก่อนได้ไหม ลด Sound Effect ก่อนนะครับ นี่ผมก็ login มาเป็น login ID Line นะครับ รู้สึกเหมือนเกมจะค้างๆหน่วงๆไงไม่รู้นะครับผม อาจจะด้วยว่าเพิ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะ คนตั้งตาเราก็จะเยอะนิดนึง ตอนนี้ก็ นิ่งๆอยู่นะตอนนี้ ผมก็มองว่าเกมนี้อาจจะสนุกก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมดูที่ว่าในเกมมีอะไรบ้าง ข้างบนก็เป็นแถบไอคอนนะ มีของฟรีด้วยนะข้างบนใน shop นะ โอเคผมกดรับของฟรีแล้วได้ เรียกว่า ruby ไหม50กับลูกแก้วอะไรก็ไม่รู้สีนี้ มีของฟรีนะเราเข้าไปดูเดี๋ยวติดโฆษณา พวกนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นการเติมนะ อันนี้ก็เป็น อ๋อ เหรียญสีนี้เขาเรียกว่า orb นะครับ ส่วนหนึ่งเขาเรียก รูบิสหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็น orb นะ นี่มันก็จะ จับเวลาถ้าเราเจอเวลาเจอตีบอสนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น match pass นะ เหมือนของใน LINE Ranger ครับ เขาก็มีเยอะเลยนะของแต่ละนี้ อันนี้เป็นของ Step Pass นะ อันนี้ Quick Pass นะครับผม อันนี้ Login Pass ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Combo Power Pass นะ โอ้โห ถ้าเติมเราก็จะได้ของที่เยอะขึ้นนะ แต่ราคาก็โอ้ พาร์ทละ200เลยนะครับผม อ๋อ อันนี้400นะ ตัวนี้300ครับ เดี๋ยวดูมีตรงไหนอีกบ้าง ฝั่งขวาบ้าง อันนี้ก็เป็น mission นะครับ เรากดรับไปก่อนเลย มี mission ของ Daily นะ Week แล้วก็อันนี้ Repeat หรือเปล่า ก็ ข้างล่างจะเป็น อีเวนต์นะ 7 วัน อันนี้ก็ของ Beginner ครับ คนเล่นใหม่นะ จะได้ตัว เนี่ย แชมเปญโคนี่ด้วยนะ ที่มีประกาศมา อันนี้ก็ต้อง login ให้ครบ 7 วันนะครับ แล้วก็ทำภารกิจ ตามนี้ให้ได้ โอเค ส่วนตัวนี้ก็เป็น Special Mission นะครับผม ก็ทำตามก็จะได้เหรียญ ตัวนี้คืออะไร ผมรับมาก่อนนะ Spin นะ Spin นะ อ๋อ นี่เอามาใช้ในอีเวนต์นี้นะครับผม สุ่ม ได้ของนี่ ส่วนนี้ก็เป็น Special Login Step นะครับ เหมือนล็อกอินประจำวันนะ ก็ล็อกอินไปก่อนนี่ ล็อกอิน 21 มันก็จะได้เจ้าตัวโคนี่นี่เหมือนกันนะ ก็จะมีนี่มี พันฟังของตัวซันลี่นะ มันเป็น skin เป้ามากเลย โอเค เดี๋ยวมาดูแต่ละอย่างแต่ละอย่างเลยนะ อันนี้ก็เหมือนเป็นเหมือนการ เขาเรียกอะไร AFK ไปแล้วก็กดเคลมได้นะ เพื่อรับของ รับออฟ รับเหรียญเงินนะ ส่วนนี้ก็เป็น อ๋อ นี่มันแจกด้วยครับเนี่ย แล้วก็แจกอีก 1,000 รูบิสนะครับ แล้วก็เจ้าตัวของโคนี่ด้วยนะ นี่แชมเปญโคนี่ ที่มันว่าจะแจกในตอนที่เราลงทะเบียนล่วงหน้านะ ใครไม่ลงทะเบียนก็อดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปโปรไฟล์ครับ เป็นตัวในเกมไลน์จะมีตัวใหม่ๆด้วยนะ อย่างตัวนี้เนี่ย ผมไม่เคยเห็นเลยนะ นี่ตัวนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเนี่ย ตัวพวกเห็ด ตัวนี้ตัวนี้ไม่เคยเห็นในเกม LINE Rangers นะ ส่วนนี้ก็เป็นกรอบรูปนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเป็นผีแล้วกันอะ มา เกมค้างๆหน่วงๆหน่อยนะครับผม นี่ก็เป็นแจ้งเตือนนะ อ๋อ นี่เป็นแจ้งเตือนมี เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดกันครับ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวเกมคร่าวๆก่อนเลยนะ มีตรงนี้เป็น step นะครับที่เราสามารถดูได้ว่า เราวิ่งไปถึงไหนแล้ว อ๋อ feel เหมือนเป็นด่านนะครับ ตอนนี้ผมถึง step ที่ 10 แล้ว เราสามารถลงมันตาม step นี้ได้ อ๋อ นี่ไงมันจะมีตัว Milky Way ครับ แจกในตรงนี้ อ๋อ จะเป็นด่านขยับไปเรื่อยนะครับ ส่วน shop นี้ก็มีขายของเจ้าตัวโคนี่ด้วยนะครับ แล้วก็มี รูบิสกับ ผมไม่มั่นใจว่า EXP Can นี่คือใช้ในการเพิ่มหรือเปล่า อันนี้ก็จะขายของเป็นแพ็คแต่ละต่างๆนะ อันนี้ก็ เป็นแพ็คเหมือนกันข้ามโฆษณาได้ 30 วันนะ 99 บาท อันนี้ก็เติม อยากรู้ว่าระบบกาชามันเกมนี้มันอยู่ไหนนะ มันก็จะแจก อันนี้คืออะไร Ranger Summon Token นะ เหมือนการตัวกาชาหรือเปล่า เรามาดูข้างล่างครับ ข้างล่างจะมีคำว่าทีมนะ ทีมเราก็จะมีนี่มีเจ้าตัวบาวครับ King บาวครับ King Knight บาว Knight บาว จะพูดนี้ได้ ผมขอเรียกเป็นอัศวินบาวนะตัวนี้ บาวอัศวินนะ นี่แล้วก็มีแชมเปญนะ น่าจะลากใส่ใช่ไหม อ๋อ นี่กดตรงนี้ อ๋อ นี่ไม่ปลดล็อกครับ ต้องผ่าน quest 70 74 ก่อนเราค่อยปลดล็อกตัวที่ 2 นะ ระดับมันก็เป็นระดับ SS นะครับ เจ้าตัวโคนี่ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัว อ๋อ มันก็จะออกเป็น skill อย่างนี้ อ่ะ เรารับของอยู่ตรง quest นี้ไปก่อนนะ เอา quest นี้คืออะไร Summon Skill อ่ะมันครับผมไม่ Summon นะ โอเค Summon มาแล้ว ยังไงต่อ อ๋อ มี skill ตรงนี้ Boost All Skill นะครับผม เหมือนเป็นการเลือก skill ด้วยนะ กด auto มันก็จะได้ กด auto ก็ได้นะ อันนี้เอาเป็นการเพิ่มระดับว่า เราจะเพิ่มไปทาง เพิ่มพลังโจมตีหรือว่าเพิ่ม cri damage นะของ skill โอเค อันนี้ก็เป็นเหมือน summon เขาเรียกอะไรผู้ช่วยหรือเปล่าพวกนี้นะ มันก็มีระดับเกียรตินะ7ดาวด้วย6ดาว5ดาว4ดาว1ดาวเลยนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นนี่ครับเหมือนที่ผมว่ามันจะเหมือน skin ป้อมนะ นี่เรามีของฟรีให้ก็คือตัวซันรี่ตัวนี้นะ อันนี้ก็ skill อันนี้ก็เหมือนผู้ช่วยนะ นี่เป็น ranger ของเรา นี่สามารถอัพได้ด้วยนะ ต้องใช้ เหรียญเจ้าตัวนี้ Ranger Master Point นี่แล้วก็ถึงนี่ละเรากดรับไปก่อน อา skill ที่เราสามารถกดได้นะ ใช่ไหม ผมลองกดดูนะ อ๋อ นี่กดแล้วจะเป็นหมูป่า อ๋อ เป็น skill ตามที่เรามีนะ อันนี้มีปุ่ม auto ครับ ผมเปิดได้แล้วนะ หรืออาจจะเป็นการใช้ skill auto นะ มี quest ใหม่มาก็คือเปลี่ยนชื่อ อ๋อ ขอตั้งชื่อนะ เป็นชื่อช่องนะครับ โอเค ใครก็อยาก add เพื่อน add มาได้นะครับผม ได้ไปเลยเนี่ย เป็นเกมจะค้างๆไงไม่รู้เลย ผมเปลี่ยนชื่อไม่ได้เลย ได้แล้วนะครับ นี่ Nine Pachara น่าอยู่ stage 12 แล้ว ก็เพื่อนๆอย่าลืม add กันมานะครับผม มาดูกันต่อไปครับ ตรงนี้ก็คือแลบนะ ก็คือเหมือน step เราต้องผ่าน step ก่อนแล้วค่อยปลดล็อกพวกนี้นะ โอเคครับ ผมจะไปเล่นมา อันนี้ step 19 ค่อยปลดล็อกนะ ส่วนนี้ tower เมือง นี่คือเมืองของเราใช่ไหม คล้ายๆกิลไหมนะผม ไอ้นี่นะ มันจะเป็นกิลนะ add friend แล้วก็ ใส่โค้ดหรือเปล่า อ๋อเหมือนการเชิญเพื่อน อ๋อใส่โค้ดของเพื่อนหรือเปล่านะ อ๋อโค้ดของเราไปให้เพื่อนใส่นะ เราก็จะได้ของตามนี้เลย เดี๋ยวสามารถ อ๋อ เชิญเพื่อนอย่างนี้ด้วย โอเค โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็น summon ครับ อ๋อ นี่ไงตรงสุ่มกาชา ตรงนี้จะมี summon skill นะ skill summon level 1ก็ body summon นี่ มันเป็นเหมือนตัวช่วยนะ ส่วนตัวนี้เป็นเกียร์นะ นี่ที่ผมดูนะ ก็คือต้องผ่าน quest 36 quest 131 นะ อันนี้เป็น ranger ครับ ต้องผ่านที่ step 25 ก่อน ส่วนการ์ดนี่ก็ step 150 นะ โอเค มันก็สามารถบอกได้นะว่าเราต้อง มัน stack คือ damage เท่าไหร่ได้บ้าง อ่ะ นี่ มีบอก cooldown ด้วย นี่ก็ recovery นะ นี่ก็ damage นะ cooldown 8 วินี่ cooldown 9 วินะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตมาบอกกันนะครับว่าตอนนี้เซิร์ฟได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมขออนุญาตไปเล่นก่อนสักครู่นะครับ แล้วก็ค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ